สวัสดีตอนเช้าจ้า วันนี้เราไปเกี่ยวข้าวกัน คุณยายก็จะเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวแบบนี้ ตรงนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียว ตรงนี้เราเกี่ยวเสร็จแล้ว เราก็มามัดไว้ แล้วก็มาขน แล้วก็รอรถมาสีให้ จะเป็นแบบนี้ เราเกี่ยวกันเองนะ ไม่ได้จ้าง <laughs> คุณยายบอกว่ามีแรงอยู่ก็ทำไป ลงทุนเยอะ จ้างก็ประมาณไร่ละ 700-800 เกี่ยวเอง ทำไปเรื่อยๆ เกี่ยวเสร็จก็จะมาวางแบบนี้ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียว เรากินข้าวเหนียวเป็นหลัก เราก็ใส่ข้าวเหนียวเยอะ เกี่ยวแบบนี้ก็มาวางไว้ วางไว้แบบนี้รอมันแห้งแล้วเราก็จะมาขนกัน ตรงนู้นยังเกี่ยวไม่เสร็จเลย ตรงนู้นจะเป็นข้าวเหนียว เกี่ยวยังไม่เสร็จเลย เหลือเยอะเลย นู่น ยายกับพี่ ยายก็จะเกี่ยว เราจะเกี่ยวกันเอง เกี่ยวแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ เกี่ยวเกี่ยวแล้วเราก็มาวางไว้ ปีนี้ข้าวไม่สวย มันแล้ง ไม่รู้ว่าจะได้กี่กระสอบ ต้องมาลุ้นอีกว่าได้กี่กระสอบ แล้วจะได้ทุนคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอตัวลาไปก่อนจ้า